บุญก็ได้ ใจก็สงบ พบกันที่วัดสันทราย ขอเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์เฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 26 ณ วัดสันทราย ตำบลศรีดงเย็น อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 29 มีนาคม 2568 ถึงวันที่ 2 เมษายน 2568 ดังมีกำหนดการดังนี้ วันที่ 29 มีนาคม 2568 เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป ผู้ปฏิบัติธรรมลงทะเบียนเข้าพัก เวลา 17:30 น.ทำพิธีบวชชีพราหมณ์และเริ่มปฏิบัติธรรมไปจนถึงเวลา 7:30 น.ของวันที่ 2 เมษายน 2568 ทำพิธีลาสิกขา ระหว่างปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมจะได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระเถราจารย์มากมาย สิ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องเตรียมมาด้วย 1. ชุดขาว 2. ที่นอนหมอนมุ้ง 3. ยารักษาโรค 4. ของใช้ส่วนตัว ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระครูวรสุตเขต วัดสันทราย หมู่ 12 ตำบลศรีดงเย็น อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ โทร 089-852-3498 การบวชชีพราหมณ์นั้นถือเป็นการบวชชั่วคราว เพื่อเป็นการสร้างบุญหรืออุทิศให้พ่อแม่เจ้ากรรมนายเวร นอกจากจะสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่แล้ว ยังได้อานิสงส์มากมายอีกหลายอย่าง อานิสงส์การใส่ชุดขาวบวชชีพราหมณ์ การปฏิบัติธรรมโดยมีการบวชชีพราหมณ์มีดังต่อไปนี้ หน้าที่การงานจะเจริญรุ่งเรือง ได้ลาภยศสรรเสริญตามปรารถนา เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมหนี้กรรมในอดีตจะคลี่คลาย สุขภาพแข็งแรงสติปัญญาแจ่มใส ปัญหาชีวิตคลี่คลาย เป็นปัจจัยสู่พระนิพพานในภพต่อต่อไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองโพยภัยอันตรายผ่อนหนักเป็นเบา จิตใจสงบปล่อยวางได้ง่าย มองเห็นสัจธรรมแห่งชีวิต เป็นที่รักที่เมตตามหานิยมของมวลมนุษย์ มวลสัตว์และเหล่าเทวดาทำมาค้าขึ้นไม่อับจน การเงินไม่ขาดสายไม่ขาดมือ โรคภัยของตนเองของพ่อแม่ของคนใกล้ชิดจะเบาบางและรักษาหาย ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ได้เต็มที่